พระรูปหนึ่งถูกใส่กุญแจมือกลางยอดเขา แต่ไม่มีใครรู้ว่าท่านไม่ได้ถูกจับเพราะทำผิด แต่เพราะท่านกำลังผนึกบางสิ่งที่มนุษย์ไม่ควรรู้ ทำไมตำรวจจึงเร่งพาท่านลงจากเขา และเสียงคำรามปริศนาจากยอดเขาคืออะไรกันแน่ ถ้าท่านหายไปโลกนี้จะปลอดภัยอยู่หรือไม่ ดูจนจบแล้วคุณจะเข้าใจว่า บางครั้งคนที่ถูกใส่กุญแจคือคนเดียวที่ปกป้องทั้งโลกไว้ ถูกลากลงจากยอดเขา ทำไมตำรวจถึงใส่กุญแจมือพระรูปนี้ สายลมเย็นบนยอดเขาพัดแรง เมฆหนาเคลื่อนช้าๆเหมือนเฝ้าจ้องมอง กลุ่มตำรวจในชุดดำปีนขึ้นมาตามทางชัน ใบหน้าทุกคนเต็มไปด้วยความเคร่งเครียด เสียงวิทยุสื่อสารแทรกขึ้นกลางความเงียบ เจอเป้าหมายแล้วอยู่ในถ้ำเหนือหน้าผา แสงไฟฉายกวาดผ่านโขดหินและเถาวัลย์ เสียงหายใจของทุกคนเริ่มดังขึ้น พระภิกษุรูปหนึ่งนั่งสงบอยู่หน้าถ้ำ ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยยิ้มเมตตา แต่สายตาของท่านกลับว่างเปล่า เหมือนมองทะลุผู้คนตรงหน้าไปยังบางสิ่ง กราบขออภัยเจ้าค่ะแต่ท่านต้องลงไปกับเรา นายตำรวจยกมือไหว้ก่อนใส่กุญแจมือ ทุกการเคลื่อนไหวของพระรูปนั้น ไม่มีการขัดขืนไม่มีแม้แต่คำถามเดียว เสียงกุญแจมือดัง แกรก สะท้อนก้องไปทั่วยอดเขา นกป่าบินแตกกระเจิงจากเสียงนั้น ลมที่เคยเย็นกลับกลายเป็นเยือกเย็น ชาวบ้านที่แอบตามมาเริ่มพึมพำ บางคนหลั่งน้ำตาบางคนยกมือไหว้ ท่านช่วยลูกฉันให้รอด ท่านรักษาแม่ฉันจากโรคที่หมอบอกว่าไม่มีทางหาย แต่ตำรวจไม่แม้แต่จะหันกลับไป พวกเขาลากพระรูปนั้นลงจากเขา ใบจีวรสีเหลืองเปื้อนฝุ่นและเลือดแห้ง แสงแดดส่องลอดผ่านเมฆหนาทึบ เมื่อถึงเชิงเขา ผู้สื่อข่าวและกล้องนับสิบจอรออยู่ เสียงแฟลชเสียงตะโกนถาม ท่านทำอะไรผิด ทำไมพระต้องโดนใส่กุญแจมือ แต่ไม่มีใครตอบ ไม่มีแม้แต่เจ้าหน้าที่คนใดให้คำอธิบาย พระรูปนั้นยืนเงียบ รอยยิ้มเมตตายังคงอยู่บนใบหน้า จากในฝูงชน หญิงชราผู้หนึ่งตะโกนเสียงสั่น พวกเจ้าไม่รู้ว่าเขาปกป้องอะไรไว้ อย่าปล่อยให้สิ่งนั้นลงมาจากยอดเขา ทุกคนเงียบ แม้แต่เสียงลมก็หยุดไปชั่วขณะ ก่อนที่บางอย่างในภูเขาจะขยับพื้นดินสั่นเบาๆใต้ฝ่าเท้า หินเล็กๆบนทางลาดเริ่มกลิ้งลง เสียงคล้ายคำรามแผ่วเบาดังขึ้นจากยอดเขา เหมือนเสียงของสัตว์ที่ไม่ควรมีอยู่บนโลกใบนี้ ผู้คนหันกลับไปมองพร้อมกัน บางคนเริ่มถอยบางคนยกโทรศัพท์ขึ้นถ่าย แต่หญิงชราเพียงยืนสั่น น้ำตาไหลอาบแก้มมือสั่นเทา มันตื่นแล้ว เสียงเธอเบาเกินกว่ากล้องจะจับได้ แต่พระรูปนั้นยังคงยิ้ม ดวงตานิ่งสงบราวกับเตรียมใจไว้แล้ว เจ้าหน้าที่คนหนึ่งเริ่มตะโกน ถอย ทุกคนถอย ขบวนรถตำรวจเริ่มขยับ แต่เสียงคำรามกลับใกล้เข้ามาเร็วเกินไป บนยอดเขา เงาดำขนาดมหึมาทอดยาว คล้ายสัตว์ประหลาดหรือไม่ใช่สัตว์เลย มันไม่มีรูปร่างแน่ชัด แต่ทุกคนที่เห็นต่างรู้สึกสิ่งเดียวกัน ความเย็นเยือกแผ่ซ่าน ความกลัวที่ไม่มีคำอธิบาย พระภิกษุหันไปสบตากับเจ้าหน้าที่ และพูดเพียงประโยคเดียว ปล่อยเถอะไม่อย่างนั้นพวกท่านจะเสียใจ เจ้าหน้าที่ลังเล แต่ไม่ทันตอบอะไร พื้นใต้รถเริ่มแตกร้าว หญิงชราทรุดลงกับพื้น กุมหัวใจแน่นน้ำตาไหลพราก ข้าเตือนพวกเจ้าแล้วมันคือผนึก ท่านนั่นแหละคือผู้รักษาผนึก พระภิกษุยังคงยืนนิ่ง ลมหายใจเข้าช้า หาหะ ขณะเงาดำนั้นเริ่มเคลื่อนตัวลงจากยอดเขา ทุกก้าวของมันแผ่นดินสั่นสะเทือนหนักขึ้นทุกทีต้นไม้ใหญ่โค่นล้มลงทีละต้น เสียงกิ่งไม้หักดังลั่นเหมือนฟ้าผ่า ฝูงนกพุ่งกระเจิงจากป่า สัตว์ป่าหนีตายไร้ทิศทาง เงาดำใกล้เข้ามาเรื่อย หาหะ แต่ยังไม่มีใครมองเห็นหน้าตามันชัดเจน เหมือนมีม่านบางๆบังเอาไว้ หรือไม่มันอาจไม่มีรูปทรงที่มนุษย์เข้าใจได้เลย พระรูปนั้นหลับตา ริมฝีปากขยับเบาๆราวกับสวดมนต์ เสียงแผ่วเบาเหมือนกระซิบกับภูเขา แต่ทุกคำสั่นสะเทือนในอกของทุกคน ข้าคือผู้ผนึกไม่ใช่นักโทษ จงอย่าปลุกสิ่งที่ไม่ควรถูกปลุก เจ้าหน้าที่คนหนึ่งตะโกนลั่น เราจะพาท่านไปสอบสวน ท่านไม่มีสิทธิ์กักขังสิ่งใดไว้คนเดียว ทันใดนั้น แสงสว่างสีทองเปล่งออกมาจากร่างของพระ กุญแจมือหลุดออกจากข้อมือเองโดยไม่มีใครแตะ สายลมเปลี่ยนทิศกลับพัดวนขึ้นยอดเขาอีกครั้ง หญิงชราตะโกนสุดเสียง ให้ท่านกลับไปเถอะ หากท่านตายพวกเราทุกคนจะไม่มีวันได้ตื่นอีกเลย ฝูงชนเริ่มตะลึง หลายคนเริ่มคุกเข่าลง บางคนเริ่มไหว้ แม้ไม่เข้าใจทั้งหมดแต่พวกเขารู้ว่าสิ่งนี้ จริง พระภิกษุก้าวช้าๆทวนเส้นทางเดิม แสงทองรอบตัวค่อยๆสว่างขึ้น เงาดำที่กำลังเคลื่อนลง ชะงักเหมือนรับรู้การกลับมาของบางสิ่งที่คุ้นเคย พระหยุดอยู่ที่ทางโค้งสุดท้ายของเขา ก่อนจะหันกลับมามองผู้คนด้านล่าง ด้วยสายตาเศร้าและสงบ จากนั้นก้าวเข้าสู่ม่านหมอกที่ปิดทางสู่ยอดเขาอีกครั้ง ม่านหมอกกลืนร่างพระรูปนั้นไปช้า หาหะ ราวกับเขาไม่เคยปรากฏอยู่ตรงนั้นเลย แสงทองที่ห่อหุ้มตัวเขาค่อยๆเลือนหาย เหลือเพียงลมเงียบสงัดและยอดเขาที่กลับมานิ่ง เบื้องล่าง ฝูงชนยังคงเงียบงัน ไม่มีเสียงพูด ไม่มีใครกล้าขยับ เจ้าหน้าที่หลายคนทิ้งกุญแจมือไว้ที่พื้น บางคนถอดหมวก บางคนทรุดลงนั่งนิ่งเหมือนถูกดูดพลัง หญิงชราปาดน้ำตา ลุกขึ้นช้า หาหะ เธอเดินไปหยิบลูกประคำที่ตกอยู่ แล้วแนบอกแน่นราวกับกอดสิ่งสุดท้ายของโลก เขาจะกักมันไว้ได้อีกไม่นาน เสียงเธอสั่นราวกับพูดกับตัวเอง ครั้งหน้าถ้ามันตื่นอีก เราอาจไม่มีโอกาสแก้ตัว บนยอดเขา ม่านหมอกยังคงปิดบังทุกสิ่งไว้ แต่บางครั้ง เสียงสวดเบาๆก็ยังลอยลงมาตามลม ไม่ใช่เสียงร้องของความกลัว แต่เป็นเสียงของความเสียสละและหน้าที่ ที่คนธรรมดาไม่มีวันเข้าใจ และด้านหลังม่านหมอกนั้น บางสิ่งยังคงจ้องลงมาด้วยดวงตาที่ไร้รูปร่าง รอวันที่ผนึกจะอ่อนแรงลงอีกครั้งแม้ม่านหมอกจะบดบังสายตา แต่ทุกคนรู้สึกได้ถึงแรงกดดัน เหมือนภูเขาทั้งลูกหายใจอยู่ เหมือนบางสิ่งที่ใหญ่เกินจะจินตนาการยังไม่จากไป เด็กหนุ่มคนหนึ่งเงยหน้ามองยอดเขา เขากระซิบเบาๆกับพ่อ ถ้าท่านพระไม่ได้อยู่ตรงนั้นเราจะทำยังไง พ่อของเขาไม่ตอบ เพียงกุมมือเขาแน่นขึ้น เพราะไม่มีคำตอบใดจะปลอบใจได้ ในโลกที่ผนึกเดียวคือสิ่งกั้นระหว่างมนุษย์กับหายนะ กล้องถ่ายทอดสดเริ่มดับไปทีละตัว เหมือนมีบางคลื่นรบกวนแรงขึ้นเรื่อย หาหะ หน้าจอข่าวกลายเป็นภาพลายเส้น ก่อนจะกลายเป็นความเงียบ ข่าวภาคค่ำรายงานเพียงว่า พระภิกษุผู้มีพฤติกรรมแปลกประหลาดได้หายตัวไปอย่างลึกลับ ไม่มีคำอธิบาย ไม่มีชื่อไม่มีภูมิหลัง ในรายงานไม่มีใครพูดถึงเงาดำ ไม่มีใครพูดถึงเสียงคำราม ไม่มีแม้แต่ชื่อของยอดเขานั้น เหมือนทุกอย่างถูกลบจากความทรงจำของโลกทันที แต่ในบางหมู่บ้าน บางผู้เฒ่ายังนั่งสวดมนต์ยามค่ำคืน ยังวางดอกไม้ไว้หน้าภูเขา และกระซิบชื่อของเขาด้วยความเคารพ ผู้เฒ่าคนหนึ่งเคยกล่าวไว้ สิ่งที่ท่านกักไว้ไม่ใช่ปีศาจ มันคือความผิดพลาดของมนุษย์เองที่ไม่เคยยอมรับขีดจำกัดของตน และหากวันหนึ่ง ผนึกถูกทำลายอีกครั้ง มนุษย์อาจไม่มีผู้เสียสละให้หลับตารับมันแทนอีกแล้วคืนหนึ่ง ท่ามกลางสายฝนที่โปรยปรายทั่วหุบเขา ฟ้าแลบสว่างวาบกลางท้องฟ้าสีดำ เงาร่างสูงใหญ่เคลื่อนไหวอยู่ใกล้เชิงเขา เด็กหนุ่มในหมู่บ้านใกล้ยอดเขาสะดุ้งตื่น เขาฝันถึงเสียงสวดที่เคยได้ยิน แต่ในฝันนั้นเสียงสวดแผ่วลง และเงาดำนั้นเคลื่อนเข้าใกล้เขาเรื่อย หาหะ เขารีบลุกขึ้น วิ่งไปหาแม่เฒ่าที่บ้านปลายหมู่บ้าน ยาย เสียงสวดมันเงียบไปแล้ว ในฝันมันมองมาที่ผม แม่เฒ่าลืมตาช้า หาหะ จ้องลึกเข้าไปในดวงตาเขา ก่อนจะพูดเพียงประโยคเดียว ถึงเวลาที่เราต้องเรียนรู้ว่าใครจะสวดบทสุดท้ายแทนท่านพระแล้ว เช้าวันต่อมา ท้องฟ้าปิดไม่มีแสงอาทิตย์ลอดลงมา สัตว์ทั้งป่าหายไป แม้แต่เสียงนกร้องก็ไม่มี กลางลานวัดร้างที่เคยมีรูปปั้นพระรูปนั้น บัดนี้เหลือเพียงฐานหินเปล่า เหมือนบางสิ่งได้ตื่นขึ้น และกำลังเดินตามหา สิ่งที่มันเคยถูกจองจำด้วย เด็กหนุ่มผู้นั้น หยุดยืนอยู่หน้าฐานหิน เขากุมลูกประคำที่แม่เฒ่ายื่นให้ แล้วหลับตารับเสียงลมหายใจแรกจากยอดเขาเบื้องบนเสียงลมหายใจนั้นหนักแน่นราวกับพายุโบราณ มันพัดลงจากยอดเขาไม่ใช่แค่แรงลม แต่คือความรู้สึกบางอย่างหนาวเย็นและทรงพลัง เหมือนทุกสิ่งมีชีวิตรอบตัวหยุดหายใจพร้อมกัน เด็กหนุ่มยืนนิ่ง หัวใจเต้นแรงจนได้ยินชัดในหูตนเอง แต่เขาไม่หนี เขาเพียงหลับตาแน่นขึ้น และเริ่มสวดตามคำที่แม่เฒ่าสอนเมื่อคืนก่อน จงหลับผู้ถูกจองจำ จงสงบผู้ไร้รูปร่าง จงคืนกลับสู่ความว่าง ลมหายใจจากยอดเขาหยุดลงชั่วขณะ ทุกสรรพเสียงเงียบงัน แม้แต่ฝนก็หยุดกลางอากาศ เหมือนโลกกำลังฟังเด็กคนหนึ่งสวดมนต์ พื้นดินใต้ฝ่าเท้าเริ่มเรืองแสงบาง หาหะ เส้นแสงทอดยาวจากฐานหิน วิ่งตรงไปยังทิศเหนือของยอดเขา เหมือนบางอย่างเชื่อมต่อกันอีกครั้ง แม่เฒ่าปรากฏตัวที่ขอบลานวัด เธอไม่พูดอะไร เพียงหลับตากุมมือกันแน่น เพราะเธอรู้ เด็กหนุ่มได้เริ่มเป็นหนึ่งกับผนึกแล้ว และบนยอดเขา ท่ามกลางม่านหมอกที่หมุนวน เสียงสวดบทเก่ากลับมาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มีอีกเสียงหนึ่งร่วมสวดไปด้วย เสียงของคนรุ่นใหม่ ผู้รับหน้าที่จากเงาในอดีต ผู้จะยืนอยู่ตรงนั้น ในวันที่มนุษย์ลืมว่าความมืดเคยตื่นขึ้นแล้วหนึ่งครั้งเสียงสวดสองเสียงประสานกันอย่างชัดเจน หนึ่งนุ่มลึกหนักแน่นดั่งสายลมห่มหุบเขา อีกหนึ่งสดใหม่แต่มั่นคง เปล่งออกมาจากหัวใจที่ไม่หวั่นเกรง ยอดเขาเริ่มเปลี่ยนสี ม่านหมอกที่เคยขาวกลับกลายเป็นทองเรือง เหมือนภูเขาทั้งลูกกำลังตอบรับ กับผู้สืบทอดคนใหม่ที่เพิ่งถือกำเนิดขึ้นในบทสวด ที่เชิงเขา ต้นไม้ที่เคยเหี่ยวเฉอกลับเขียวชอุ่ม แม่น้ำเล็กๆไหลผ่านหมู่บ้านอีกครั้ง สัตว์น้อยใหญ่เริ่มปรากฏตัวจากพงหญ้า แต่ท้องฟ้ายังคงเงียบ ไม่มีเสียงฟ้าร้องไม่มีนกบิน เหมือนธรรมชาติยังรอดูว่า เสียงสวดนั้นจะมั่นคงไปได้ไกลแค่ไหน แม่เฒ่าถอยออกจากลานวัด ปล่อยให้เด็กหนุ่มยืนอยู่ลำพัง เธอรู้ดีว่าตั้งแต่วันนี้ เขาจะไม่ได้เป็นเพียงหลานชายในหมู่บ้านอีกต่อไป เขาคือผู้สวดบทสืบทอด คือผู้เฝ้าผนึกแทนพระรูปนั้น คือผู้ยืนอยู่ระหว่างโลก และสิ่งที่ไม่ควรถูกปลุกอีกครั้ง ในห้วงเวลานั้น เขาเปิดตาช้า หาหะ ดวงตาของเขาไม่ใช่ของเด็กคนเดิมอีกต่อไป แต่สะท้อนเงาของยอดเขา สะท้อนบทสวดแห่งพันปี และสะท้อนเงาเร้นลับที่ยังรอการจ้องกลับจากด้านในม่านหมอก ดวงตาคู่นั้นนิ่งลึก เหมือนบรรจุภูเขาทั้งลูกไว้ภายใน ไม่มีความกลัว ไม่มีความลังเล มีเพียงหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่กว่าชีวิตของเขาเอง เสียงฝีเท้าเบาๆดังจากหลังวัด เป็นเด็กคนอื่นๆในหมู่บ้าน พวกเขามายืนดูเงียบ หาหะ ดวงตาทุกคู่จับจ้องชายหนุ่มที่เคยเล่นสนุกกับพวกเขา แต่ตอนนี้เขาแตกต่าง เขากลายเป็นเสาหลักที่มองไม่เห็น เหมือนภูเขาเล็กอีกลูก ที่คอยรับแรงสั่นจากเงาในหมอกด้านบน แม่เฒ่ากับวักมือเรียกเด็ก หาหะ จำไว้ลูกเอ๋ย คนที่ยืนอยู่ตรงนั้นไม่ได้ถูกเลือกด้วยโชค แต่เพราะเขากล้ายืนในวันที่ไม่มีใครยืน เด็กคนหนึ่งกระซิบ พี่เขาจะกลับมาไหมยาย แม่เฒ่าไม่ตอบในทันที เธอมองไปที่ยอดเขาอย่างเงียบงัน ถ้าโลกยังไม่ลืมว่ามีสิ่งต้องเฝ้า ถ้าเรายังสวดทุกค่ำคืน เขาจะอยู่แม้จะไม่มีใครเห็น เสียงสวดยังคงดำเนินต่อ ยาวนานมั่นคงไม่มีจังหวะขาดหาย มันแทรกผ่านต้นไม้ ลอดผ่านหุบเขา และสะท้อนกลับมาจากยอดสูงสุด เงาดำในม่านหมอก ขยับเพียงเล็กน้อย เหมือนหันกลับไปนอนอีกครั้ง แต่สายตาของมันยังไม่หลับสนิท และเสียงสวดนั้น จะต้องไม่มีวันเงียบลงอีกเลยค่ำคืนมาเยือนอีกครั้ง ท้องฟ้าปราศจากดวงดาว มีเพียงแสงจันทร์ซีดจางส่องทะลุเมฆบาง ลานวัดยังเงียบ แต่เสียงสวดยังไม่เคยขาดหาย เด็กหนุ่มนั่งขัดสมาธิกลางลาน เหงื่อซึมทั่วใบหน้า แต่แววตายังคงแน่วแน่ เขาสวดตามจังหวะเดิมไม่เร็วกว่าหรือช้ากว่า รอบตัวเขา เส้นแสงเรืองสีทองทอดยาวจากฐานหิน สลักบทมนต์บางอย่างไว้ในอากาศ ทุกคำสวดที่เปล่งออก กลายเป็นลายเส้นล่องลอยอยู่เหนือศีรษะ ในเงามืดหลังวัด หญิงชรานั่งพิงเสาไม้เก่า ในมือนั้นถือผืนผ้าสีเหลืองพับเรียบ เธอจ้องไปยังร่างของเด็กหนุ่ม ด้วยแววตาเปี่ยมศรัทธาและเศร้าใจ บทสวดนี้ ไม่ใช่เพื่อขังปีศาจ เธอกระซิบกับสายลม แต่เพื่อเตือนโลกว่าเราก็เคยปล่อยมันออกมาเอง ลมเย็นพัดผ่านต้นโพ ใบไม้ปลิวตามแรงลมเป็นวงกว้าง หนึ่งในนั้นปลิวไปแตะหน้าผากเด็กหนุ่ม แต่เขายังไม่ขยับ เหมือนร่างและจิตใจกลายเป็นหนึ่งเดียวกับผนึก ขณะเดียวกัน ที่ปลายสุดของม่านหมอก เงาดำขยับตัวเล็กน้อย คล้ายรับรู้ว่าผู้เฝ้าคนใหม่เริ่มแข็งแรงขึ้นทุกวินาที มันยังไม่กลับเข้าสู่ความหลับลึก แต่มันเริ่มถอยช้า หาหะ ราวกับยอมรับข้อตกลงชั่วคราว กับผู้ที่กล้าเปล่งเสียงต่อหน้าความมืด หุบเขากลับมาสงบ แต่ไม่ใช่เพราะอันตรายหายไป แต่เพราะมีใครคนหนึ่ง ยังนั่งอยู่ตรงนั้นและสวดอย่างไม่ยอมแพ้คืนดำมืดยิ่งกว่าเดิม แต่ลานวัดกลับเรืองแสงเบา หาหะ จากอักษรลอยในอากาศ บทสวดที่เด็กหนุ่มเปล่ง กลายเป็นเกราะบางๆคลุมทั่วหุบเขา ต้นไม้รอบวัดขยับตามแรงลม เสียงใบไม้เสียดสีกัน เหมือนกำลังสวดตอบรับเขา ธรรมชาติทั้งป่ากลายเป็นผู้ร่วมสวดบทเดียวกัน ในเงามืดหลังม่านหมอก เงาดำยังคงจ้องอยู่ ไม่ถอยไม่รุก แต่ขยับช้าๆเหมือนกำลังลองใจ แม่เฒ่าลุกขึ้น เดินช้าๆเข้ามาใกล้กลางลาน มือของเธอถือผ้าสีเหลืองแน่น ก่อนจะวางมันลงข้างเด็กหนุ่มอย่างเงียบงัน ผืนนี้เคยห่มท่านพระ เธอพูดแผ่วเบา วันนี้มันควรเป็นของเจ้า เด็กหนุ่มลืมตาช้า หาหะ ใบหน้าเปื้อนเหงื่อแต่ดวงตาสงบนิ่ง เขายกมือรับผ้าห่มนั้น และห่มมันไว้รอบตัวเอง เหมือนรับสืบทอดสิ่งสุดท้ายจากอดีต ทันทีที่ผ้าสัมผัสร่าง เส้นแสงในอากาศเริ่มหมุนวน กลายเป็นรูปวงแหวนรอบตัวเขา เสียงสวดของเขาแปรเปลี่ยนไปเล็กน้อย หนักแน่นขึ้นลึกขึ้น เหมือนเสียงของหลายร้อยปีรวมอยู่ในถ้อยคำเดียว ยอดเขาสั่นสะเทือนเล็กน้อย ไม่ใช่สัญญาณของภัย แต่เป็นการตอบรับ เหมือนภูเขาเองยอมรับเขาเป็นหนึ่งในตนแล้ว แม่เฒ่าถอยกลับไปยืนเงียบ หาหะ มองยอดเขาด้วยแววตานิ่งสงบ เธอรู้แล้วว่า สิ่งที่เคยหวั่น ได้ถูกสืบทอดอย่างสมบูรณ์ แต่เงาดำยังไม่หายไป มันเพียงล่าถอย ราวกับกำลังรอวันหนึ่ง ที่เสียงสวดนั้นอาจเงียบลงอีกครั้ง และในวันนั้น มันจะไม่ลังเลอีกเลยแสงแรกของเช้า ทอดผ่านเมฆหนาบนยอดเขา สาดลงมายังลานวัดเงียบงัน ใบโพธิ์ต้องแสงไหวเบาๆเหมือนก้มศีรษะให้ผู้สวด เด็กหนุ่มลืมตาอีกครั้ง แสงแดดสะท้อนในดวงตาที่เปี่ยมด้วยความมุ่งมั่น บทสวดสุดท้ายจบลงอย่างสงบ แต่พลังของมันยังคงก้องอยู่ในสายลม แม่เฒ่าเดินเข้ามาช้า หาหะ ยิ้มบางๆบนใบหน้าที่ผ่านกาลเวลา เธอพยักหน้าให้เขา และกล่าวเพียงคำเดียวสำเร็จ ผู้คนในหมู่บ้านเริ่มทยอยเดินขึ้นมาลานวัด เงียบสุขุมไม่มีเสียงโห่ร้อง มีเพียงการไหว้เงียบ หาหะ และดอกไม้ป่าที่ถูกวางไว้ข้างฐานหิน เด็กหนุ่มยืนขึ้น ผ้าห่มสีเหลืองยังคลุมไหล่ เขาหันกลับไปมองยอดเขาอีกครั้ง ที่นั่นเงาดำได้ถอยกลับ และหมอกเริ่มจางลงเหลือเพียงความสงบ เขาไม่พูดอะไร เพียงยิ้มบาง หาหะ แล้วเดินกลับลงเขาพร้อมแม่เฒ่า แต่ทุกย่างก้าวของเขา เหมือนทิ้งบทสวดไว้กับลมกับต้นไม้กับแผ่นดิน เรื่องของเขาจะไม่ถูกรายงานในข่าว จะไม่มีหนังสือเรียนเล่มใดบันทึก แต่ในทุกค่ำคืน เสียงสวดจะยังลอยอยู่เหนือยอดไม้ เตือนโลกว่า ความมืดยังมีอยู่ แต่ตราบใดที่ยังมีผู้ยืนหยัดต่อหน้าเงานั้น ความหวังจะไม่มีวันดับสูญ